รังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้าย ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว ให้พี่เลี้ยงน้ำได้ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้
เจอเจอเจอนี่ครับทุกคนกล่องจะเด้งแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ ต้องมาเต้นสักพักหนึ่งมันก็จะเด้งนะครับ อ่าแล้วยืมกดรับกันด้วยนะ
ผมมาเจอที่เฮเว่นน้องมันบึ้มบ้ามเอ็กจ้าไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดีบึ้มบ้ามเอ็กจ้าเดี๋ยวผมมาเจอที่เฮเว่นน้องมันบึ้มบ้ามเอ็กจ้าไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดีบึ้มบ้ามเอ็กจ้าเดี๋ยวผมมาเจอที่เฮเว่นน้องมันบึ้มบ้ามเอ็กจ้าไม่ได้ครอบครองได้ลองก็ยังดี
โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับหลังจากที่เราไปดูขบวนพาเหรดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาถึงเวลานะครับที่นะผมมานั่งแต่งหน้าฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆนะบางคนอาจจะแอบเห็นแล้วนะครับผมนะผมนั่งแต่งอ่ะแล้วก็ไม่รู้แบบจะแต่งได้ประมาณไหนอ่ะแต่งบ้านแต่งหน้านะครับซึ่งทางหน้าเพจ Garena Undawn นะครับมีการประกวดด้วยนะนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆส่งไปนะครับเป็นคลิปประกวดบ้านแนวแบบธีมฮาโลวีนแล้วก็แต่งหน้าแบบธีมฮาโลวีนนะครับผมแต่ผมก็แต่งไปแต่งมาก็ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวไหมนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน <laughs> เนี่ยครับซึ่งผมเอ่อไอของแต่งมันยังออกจะแบบยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะผมก็แบบออกแนวเป็นเรือร้างเงี้ยครับเออนะก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปทัวร์แล้วกันนะเห็นไหม ก็จะเป็นของจากร้านค้านะครับนี่เป็นสาลายเอ้ยไม่ใช่สาลายสิเออเป็นเถาวัลย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้ากลางคืนก็อาจจะดูน่ากลัวกันนี้สักนิดนึงนะครับก็เป็นธีมเรือนะฮะเรือร้างแล้วกันนะครับ ก็นะในระดับหนึ่งนะมาดูหน้ากันแล้วกัน นะครับว่าผมแต่งหน้าแล้วเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเปิดโหมดกล้องให้ดูนี่เพื่อนๆ <laughs> ออกแนวแบบอืมนิดนึงนะไม่รู้ว่ากินลาบมาหรือเปล่า <laughs> ตาแดงปากแดงครับเป็นไงเพื่อนๆเข้ากับเรือไหม นะครับเข้ากับเรือไหมเออก็พอพอได้เนาะนิดนึงนะขออนุญาตถ่ายรูปแล้วกันนี่เดี๋ยวไปทำภาพหน้าปกนะเป็นพี่พีเสดิร์ดกินซอยจุหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็อย่าลืมนะเพื่อนๆนะทำผลงานนะครับส่งการแต่งหน้าฮาโลวีนนะครับแต่งบ้านแนวธีมฮาโลวีนนะครับไปส่งที่หน้าเพจเพื่อชิงเงินรางวัลเป็น silver นะครับสูงสุดถึง ห้าแสน เลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับไปส่งผลงานกันด้วยนะครับผมซึ่งนะครับวันประกาศผลเนี่ยผมไม่แน่ใจผมจะมาอัปเดตทีหนึ่งและกันนะครับผมถ้าไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ